จังหวัดหนองคาย ผู้ว่าพาสำรวจเส้นทางธรรม เส้นทางเที่ยว เส้นทางที่สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำทีมสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว ตามโครงการ ผู้ว่าพาสำรวจเส้นทาง เส้นทางธรรม เส้นทางเที่ยว แอท หนองคาย กิจกรรมตามรอยนาคา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการศึกษาและสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว จัดทำเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ เชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยว และเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว เส้นทางท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง หลังจากที่ได้มีการสำรวจเส้นทางที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย ได้จัดให้มีการสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว ตามโครงการ ผู้ว่าพาสำรวจเส้นทาง เส้นทางธรรม เส้นทางเที่ยว แอท หนองคาย กิจกรรมตามรอยนาคา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยนายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้นำส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดหนองคาย ร่วมสำรวจเส้นทาง โครงการผู้ว่าพาสำรวจเส้นทาง เส้นทางธรรม เส้นทางเที่ยว แอท หนองคาย กิจกรรมตามรอยนาคาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อเป็นการศึกษาและสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว จัดทำเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ เชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยว และเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว เส้นทางท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เส้นทางธรรมและเส้นทางเที่ยวที่สำรวจครั้งนี้ เป็นเส้นทางที่สอง หลังจากที่ได้มีการสำรวจเส้นทางที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งในเส้นทางที่หนึ่ง เป็นการสำรวจเส้นทางในเขตพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ และอำเภอสังคม ภายใต้ชื่อกิจกรรม ทางธรรม ทางเที่ยวทางเดียวกัน ซึ่งเส้นทางที่สอง ที่เดินทางไปสำรวจครั้งนี้ เป็นเส้นทางในเขตพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปี เริ่มจากลงเรือสักการะพระธาตุกลางน้ำที่จมอยู่ในแม่น้ำโขงที่ชุมชนวัดธาตุในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย จุดที่มีพิธีลอยอังคารเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณ ซึ่งขณะนี้น้ำโขงมีระดับต่ำทำให้พระธาตุกลางน้ำโผล่พ้นน้ำกว่า สี่ เมตร ให้สักการะอย่างใกล้ชิด ทำให้ในแต่ละวันโดยเฉพาะวันหยุดจะมีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะจากจังหวัดในภาคอีสาน เดินทางมาสักการะขอพร และห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำกันตลอดทั้งวัน จุดที่สอง ศาลาแก้วกู่ หรือที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเรียกว่าวัดแขก ที่มีปู่บุญเหลือสุรีรัตน์เป็นผู้สร้าง ตั้งอยู่ในเขตชุมชนสามัคคี ตำบลหาดคำ ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย มีพื้นที่ประมาณ สี่สิบสอง ไร่ มีรูปปั้นขนาดใหญ่มากกว่า สองร้อย องค์ ที่ปั้นจากปูน มีโครงด้านในเป็นเหล็กและอิฐมอญ บริเวณฐานของแต่ละองค์จะมีข้อความเป็นชื่อของรูปปั้น คติ ข้อคิด และเป็นคำสอนเขียนไว้ จุดที่สาม ไหว้หลวงพ่อทันใจ ที่วัดอุทุมพรบ้านเดือ ตำบลบ้านเดือ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ซึ่งจุดนี้นอกจากไหว้หลวงพ่อทันใจแล้ว ยังได้ทำกิจกรรมร่วมกับชาวชุมชนบ้านเดือ ทั้งการผูกข้อมือ ย้อมสีเสื้อ และรับประทานอาหารที่ทำจากเชฟชุมชนบ้านเดือ ท่ามกลางบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ก็เคยได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมชุมชนบ้านเดื่อแห่งนี้ จุดที่สี่ สักการะหลวงพ่อพระเสี่ยง ที่วัดมณีโคตร ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย พระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อจากทองสำริด เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ สวยงามมาก และมีน้ำหนักมาก ประมาณร้อยปีที่ผ่านมา เคยมีผู้คิดจะนำหลวงพ่อพระเสี่ยง ไปไว้ในวัดที่กรุงเทพมหานคร จึงได้อัญเชิญพระเสี่ยงขึ้นหลังช้าง หลวงพ่อพระเสี่ยงก็ได้แสดงอภินิหารให้ช้างหนักจนไม่สามารถนำไปได้ ชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าท่านไม่อยากไปอยู่ที่อื่น จุดที่ห้า สักการะหลวงพ่อใหญ่วัดไทย และลอดถ้ำพญานาคที่วัดไทยอำเภอโพนพิสัย ซึ่งหลวงพ่อใหญ่วัดไทยจะประดิษฐานอยู่เหนือถ้ำพญานาค ภายในบริเวณวัดลานนาคาเบิกฟ้า ที่อยู่บริเวณหน้าวัดไทย และริมเขื่อนป้องกันตลิ่ง จะมีรูปปั้นพญานาคที่มีความสวยงาม และวัดไทยยังเป็นสถานที่จัดงานออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกอีกด้วย จุดที่หก รอยพระพุทธบาทที่วัดพระพุทธบาทนาหงส์ ตำบลพระบาทนาสิงห์ อำเภอรัตนวาปี เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพสักการะ มีลักษณะเป็นหลุมหิน สี่ถึงห้า หลุม หลุมใหญ่ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร มีรูปธรรมจักร รูปบาท และเครื่องบริขารต่างๆ มีพานวางหนังสือ คัมภีร์โบราณ และรูปสัตว์หลายชนิด มีพญาหงส์ พญาสิงห์ เป็นต้น มีรอยนิ้วเท้าอยู่ทางทิศเหนือ ถูกค้นพบโดย นายเคน แก้ววิเศษ นายพรานบ้านหนองแก้ว ตำบลรัตนวาปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้า ซึ่งในจุดนี้ชาวบ้านได้ฟ้อนรำต้อนรับคณะอย่างสวยงาม หลังสักการะรอยพระพุทธบาทแล้ว ยังได้เยี่ยมชมการทอผ้าพื้นเมืองของกลุ่มทอผ้าพระบาทนาหงส์ที่เป็นจุดสำรวจจุดที่เจ็ด จุดที่แปด สักการะรูปเก่าแก่ภายในพระอุโบสถวัดราชโพนเงิน ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นที่มีความเก่าแก่ เป็นที่สักการะของชาวตำบลโพนแพง และที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ยังมีรูปปั้นพญานาค พญาสุขหัตถีนาค พญาสุขราชานาค และพญานาโคศรีมงคล ให้สักการะอีกด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน
พักผ่อนล่องแพม่วนกัน ลาตอนออนซอนปลานาโค และเรือไฟหัวใจชื่นช่ำริมของนั้นชมบั้งไฟนาคา
I love you I love you แม่เกิดไปไม่เป็นสามี I love you อ่า
จังหวัดท่านผอสำนักพุทธ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุข
อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย เป็นเรื่องที่ติดข่าวเพื่อเพื่อนถามปัญหาหนูมาเพิ่นก็ได้ถามหนูว่า
คือศาลาร้อยปีจ้ะศาลาร้อยปีที่ตอนเย็นจะมีชาวบ้าน